ว่าสูตรอีหยังมาหลายกระดอกกระเดียกกะเขาทั่ว
อ่ะ
เอา
ว่าซั่น
หวัดดีนะค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะโอปอ
อธิบายแน่
ะ
ก็เข้าแล้วเนาะมันมันหลายตัวเนาะ
จ้า
<laughs>
มันบ่ทันเด็กขาด
โอ้
มันเป็นสูตรครับเป็นสูตรตัดประมาณสามสี่รอบแล้วมันจะเหลือห้าหางใกล้ๆวันออกนะครับผมผมก็ตัดมาเรื่อยๆจากสี่สิบเจ็ดหางเหลือยี่สิบหางเหลือสิบหางแล้วก็เหลือห้าหางนะครับมันมันหลายอาจารย์เนาะครับก็ไปเรียนรู้มาก็ถามว่าก็เข้าอยู่นะอันนี้ชุดเต็มงวดงวดก่อนก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับอันนี้เป็นชุดเต็มเนาะ
อืม อ่า
ครับชุดชุดตัดก็เข้าหกสามนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามนะครับเนาะครับวันนี้ก็จะเป็นชุดตัดนะครับผมเหลืออยู่แค่สิบกว่าหางนี่แหละครับผมแล้วก็วันสุดท้ายก็จะเหลืออยู่ห้าหางแค่นั้นเองครับครับ
โอ้ ตัดไปนำ
ก็ ใช่
ตัดไปเรื่อยๆ
ตัดไปเรื่อยๆครับตัดไปเรื่อยๆ
แต่ว่าถ้าเต็มนี่กี่ตัวนะกี่หางนะโอปอ
สี่สิบกว่าหางครับผมแต่ว่ามันเข้าตลอดมันส่วนมากเป็นบนนะครับบนไม่ต้องกลับเนาะมันเป็นสูตรบนไม่ต้องกลับนะครับงวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ไปได้สูตรมาใหม่ก็คือว่าปีนึงเนี่ยจะหลุดแค่สองครั้งนะครับจะหลุดแค่สองครั้งเอง
ค่ะ
งวดงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆอยู่ก็ดูไล่สถิติดูก็สถิติสีเหลืองๆนี่ก็คือเข้าตลอดนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับผมก็เข้าตลอด
ก็คือ ที่เข้าเนาะ
ใช่ครับก็เป็นสูตรคำนวณเนาะสูตรคำนวณหลายอาจารย์นะครับก็จะได้มีเลขวิ่งมีเลขจับคู่มีอะไรมานี่แหละครับผม
ค่ะ
ตัดรอบแรกมันจะสี่สิบเจ็ดแล้วก็ตัดรอบแรกเหลือเอ่อสามสิบกว่าหางนะครับแล้วก็เหลือยี่สิบหางแล้วก็จะเหลืออยู่สิบกว่าหางแค่นั้นเองครับแล้วสุดท้ายสุดก็จะเหลืออยู่แค่ห้าแค่นั้นเองครับผม
โค้งสุดท้ายเหลืออยู่ห้า
โค้งสุดท้ายครับก็ค่อยๆตัดไปครับผมก็ต้องใจเย็นๆนะมันมีหลายสูตรหลายอะไรมาตัดนะครับสถิติก็ถามว่าเข้าก็เข้ามาตลอดนะครับผมส่วนมากจะเป็นบนนะครับบนไม่ต้องกลับนะครับผมนี่นะครับ
หรือว่า เอฟ ซี จะเอาสูตรเต็มของโอปอเพราะว่ามันเป็นสูตรตลอดชีพเนาะ
ดูตลอดชีพครับ
สามารถเอาไปแล้วก็ไปตัดเองได้ไม่ต้องรอโอปอตัดก็ได้
ตัดเองได้ไม่ต้องรอผมก็ได้ตัดเองได้เลยครับ
ค่ะ
ก็มันมีอยู่สี่สิบกว่าหางนะครับผมก็ทำสถิติไว้ตลอดนะครับผมมันเข้าไหมเข้าตัวนี้ตัวนี้อย่างเงี้ยแหละครับผม
ค่ะ
วันนี้วันนี้ก็จะมีตัดไว้ตัดรอบสองให้เลยนะครับผมมันก็มีอยู่แค่ยี่สิบกว่าหางแล้วก็ตัดอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเน้นนะครับผมแล้วก็ท้ายสุดก็จะเหลืออยู่แค่ห้าหาง
แต่ว่าห้าหางก็ไปไปรอใกล้ๆวันใช่ไหมคะ
ยังยังไม่ได้ทำ ใช่ครับอยู่ในนี้แหละครับผม
แต่ว่าวันนี้โอปอจะตัดให้เหลือน้อยที่สุดอยู่กี่หาง
เหลือน้อยที่สุด ประมาณอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบกว่าหางนี่แหละครับผม
อ๋อก็จากสี่สิบกว่าหางเหลือสิบกว่าหางก็ถือว่าตัดเยอะมาก
ครับ ครับ ใช่ ครับ คือบนเป็นบนนะครับ คือบนไม่ต้องกลับนะครับที่สูตรนี้คือมันมันไม่ต้องกลับเลยนะครับผม
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าออกบนมันจะตรงๆ
ตรงๆครับ
แต่ว่าถ้าล่างมันก็อาจจะเป็นตัวกลับใช่ไหมคะ
มัน ใช่ใช่ส่วนมากวันนี้คัดล่างคัดบนมาให้เลยนะครับ
อ๋อค่ะ
มันมีวิ่งนะครับ วิ่งงวดนี้ของผมวิ่งได้วิ่งหกกับหนึ่งครับผม ล่างวิ่งสองนะครับ
วันนี้ถ้าบนวิ่งหกกับหนึ่ง
ครับ
ส่วนล่างวิ่งสองตัวเดียว
วิ่งสองตัวเดียวครับ
ค่ะ
ก็ มันก็ยังไม่หลุดนะ <laughs> เลขวิ่งก็คือวิ่งวิ่งหกกับหนึ่งก็คือ ปีหนึ่งอ่ะหลุดแค่สองรอบ ตั้งแต่ผมทำมาผมไล่สถิติเก่าตั้งแต่ผมทำมาเรื่อยๆมันก็ยังไม่หลุดนะครับผม
ค่ะ
อืมก็เลยไปไปได้สูตรเข้ามาก็อาจารย์ให้มาอีกทีนึงผมก็เลยมาหัดทำหัดไปหัดมาเออมันก็เข้าของมันอยู่นะ
มันก็เดินดีตลอด
เดินดีครับ เดินดีนะครับ นี่นะครับผมก็เนี่ย
เดี๋ยวขอดูชุดเต็ม
สูตรสูตร ชุดเต็ม เดี๋ยวนะ
ชุดเต็มสี่สิบกว่าหาง
สี่สิบกว่าหาง เบิกทรัพย์เอามาให้หน่อยเบิกทรัพย์สี่สิบกว่าหางนี่เอาไป
เผื่อว่า เอฟ ซี เขาจะไปตัดเอง
ใช่ ก่อนอื่นเลยก็อย่าเพิ่งว่าเยอะเนาะแต่มันก็เยอะจริงๆแหละครับผมนะแต่มันก็เข้านะก็ เอฟ ซี ก็ถูกกันหลายงวดแล้วนะครับผมสำหรับที่เอาสูตรไป เพราะว่าเขาก็ไปซื้อทุกตัวเนาะซื้อแบบไม่ต้องกลับนะครับ เป็นชุดแบบไม่ต้องกลับเลยนะครับผมเข้าตรงๆนะครับ
อันนี้คือให้ดูนะคะ คนที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน
ครับ
ไม่จำเป็นต้องด่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าไม่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเนาะ
แมนอ่ะเดี๋ยวนะ
คือตามสถิติมันเข้าตรงๆนะครับ
อันนี้
มีสองสามงวดเดียวที่มันกลับ
อันนี้คือให้ให้คนที่อยากเอาไปดู เพราะว่ามันเป็นสูตรตลอดชีพใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไปดูแล้วก็ไปตัดเอง
ครับ
ไปดูว่าจะตัดได้แม่นเหมือนโอปอไหม
ครับ
อ่ะ
เนี่ยมันเข้าสองหนึ่งกับหกสามก็เข้าตรงๆนะครับผมสำหรับสูตรนี้เนาะก็เขาถูกกัน
ค่ะ
เอฟ ซี เมืองนอกถูกหกแสนแหละครับ
โอ
เขาก็ถูกนะ
้ เขาบนเขาล่าง
เขาก็โทรมาบอกเนี่ยแหละครับผมเราก็ดีใจเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
บางท่านก็ถูกมาสามสี่งวดแล้วที่ตามมานะครับเขาเอาสูตรนี้แหละครับผมไปตัดเอา
ค่ะ
เอาไปเลือกชอบตัวไหนก็เลือกซื้อเอาเลย
นี่นะครับ เขา ใช่ครับส่วนมากเขาจะเน้นบนนะครับผมเน้นบนแบบไม่ต้องกลับเลยเห็นไหมครับผม
อันนี้คือให้ เอฟ ซี แคปไว้นะครับ
ให้ เอฟ ซี แคปไว้นะครับ
แล้วก็ไปตัดเองได้
ครับผม
เพราะว่ามันใช้ได้ตลอดชีพ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่บอกว่าตัดไม่เป็นจะรอให้โอปอตัดให้
ครับ
ก็รับชมในคลิปเนาะ
อ้าว อันนี้ผมตัดให้
อันนี้คือ
อืมอันนี้ตัดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีชุดเน้นอีกนะอันอันนี้ให้ดูก่อนให้ดูก่อนครับ
อ๋ออ่ะ
อ๋อ
แคปหน้าจอนะครับ
อ่า
อันนี้ตัดแล้ว อันนี้เหลือเท่าไหร่แล้วนี่
ตัววงตัวเน้นเหรอครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกแผ่นหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะมันต้องค่อยๆตัดนะครับผมผมยังไม่เก่งนะครับก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ
ค่ะ แต่ว่าขนาดไม่เก่งนี่ยังไม่หลุด
ยังยังยังตั้งแต่ทำมานี่ยังยังไม่หลุดนะครับ
<laughs> อันนี้ไม่เก่งนะ
อาศัยสูตรอาจารย์นะครับผม
อ่า
ประมาณกี่เดือนครับเก่ง
<laughs>
<laughs> ยังไม่แน่ใจ
ศึกษาไปเรื่อย
ครับศึกษาเรื่อยๆ แต่หลักร้อยนี่ต้องรอต้องต้องรออาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะทีนี้มาชุดเน้นนะครับผม
อ่ะชุดนี้ชุดลง้ทุน
โอ
ชุดลงทุนครับ
โอ้อันนี้ให้ลงทุนแล้วนี่
ครับผมระบายสี
อ่า
วันสุดท้ายจะเหลือแค่ห้าหางนะครับผม
โอ
โอ้้ฉันโคโจได้ตัน
ใช่ครับก็คือจากหลายๆหางจะเหลืออยู่แค่นี้ครับ
ชุดนี้ลงทุนได้เลย
ลงทุนได้ครับผม งวดที่แล้วเสียดายวิ่งศูนย์กันหนึ่งหลักร้อย ถ้าแปดหลักร้อยนี่ได้สามตัวนะครับ แปดหกสามเนาะ ไม่รู้ว่าจะมาแปด
อันนี้คือชุดลงทุนนะคะ
ครับ ขวัญใจผู้เฒ่านี่ก็ใกล้ๆวันนะครับผมจะเหลืออยู่แค่ห้าหางนะครับ
งวดที่แล้วเขาสุดหาหางพอดีเนาะ
ชุดห้าหางครับงวดที่แล้วหกสาม
อืม
เก้าสามมันออกตกกลับหกสามเขากลับไปก่อน
ครับ
สองหนึ่งไปตัดถิ่มเนี่ย
สองหนึ่งว่ามันออกแล้วอันนี้สูตรก็มีสองหนึ่งนะแต่ว่าผมตัดออกเพราะว่ามันออกมาบ่อยเหลือเกินครับ
<laughs>
สอง
ประมาณวิ่งสองเนาะมันก็มีสองหนึ่ง
ใช่ครับมันมีสองหนึ่งแต่ผมตัดออกไง
ขอตัดขออนุญาตตัด
ครับ ขออนุญาตตัดสองหนึ่งออกครับ
ลบมาออกอีกกะสิเงือดอยู่เนาะโอ้ยอย่า
ไม่ออกหนึ่งสองอีกซะเนาะ
ออกอีกอ่ะ
สิออกดู
เล่นที่
ให้
ดาว
ละงวด
ออกตัวตี
อืมเว้นที่รังวัดว่าไหวเด้ผู้ซื้อ
ครับ
บนแปดหางล่างเจ็ดหาง
ครับ
จะให้ดูใกล้ๆอีกรอบนะคะ
พี่น้องขยายแคปขยายเอานะครับ
ส่วนมากเน้นบนนะครับผมผมเน้นบนนะครับ
อืม
แนวทางของโอปอตัดให้แล้วแต่ว่าถ้าใครที่รอ
ครับผม
ห้าหางก็ต้องประมาณวันที่ สามสิบสามเอ็ดเหรอคะโอปอ
ประมาณ
ใกล้ๆเพราะว่ามันออกวันที่สองนะ
ครับ ประมาณสักยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็ได้ครับผม
อ๋อให้ก่อน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับ
ค่ะก่อนปีใหม่เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนสั่งสรรค์ปีใหม่จะจะไม่ได้ดูคลิปเนาะ
จะเหลืออยู่แค่ ใช่ใช่ครับ ใช่ เนี่ยงวดงวดก่อนให้ให้ให้ดูงวดก่อนเนาะที่เป็นชุดเต็มเนาะมันมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ค่ะ
โอ
อ๋อสอ
งวดงวด
้บน
ง
ก่อนนะครับ
ล่างบนล่าง
หนึ่ง หกสาม
ใช่
ตัวตรงทั้งบนทั้งล่าง
ตัวตรงตัวตรงทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
สถิติที่ผ่านมาเข้านะคะตัวตรงทั้งบนและล่าง
ครับ ส่วนรอบนี้วิ่งหกกับวิ่งหนึ่งครับผมแล้วก็ล่างวิ่งสอง
นะคะ
หกยังบ่ไปอยู่บ่ออกบ่
มันมาตามสูตร <laughs> มันมาตามสถิติผมก็ไม่รู้เออก็เลยเอ้า
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าสถิติมันมาแบบนี้
มันมาแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ เป็นแนวทางนะครับเนาะ
ค่ะ
ตามสูตรตามสูตร
ครับ ตามสูตรนะครับผม
อ่ะ ใครชอบก็ ลองไปหยิบจับลอตเตอรี่ดูถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ
ครับผมครับ
หลายๆคนก็จะคอมเมนต์มาว่าตัวเลขหลายตัว
มันหลาย ครับ แต่แต่มันก็หลายจริงๆแหละครับ <laughs> ผมไม่เถียง ผมไม่เถียงมันหลายจริงๆครับแต่ว่ามันก็จะตัดให้ตัดให้เหลือแค่ห้าหางนะครับผม
แม่
ค่ะ
เต็มหน้ากระดาษ
ใช่เต็มหน้ากระดาษจนไม่มีที่เขียนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เอาให้ดูเราก็จะไม่รู้ที่มาที่ไปใช่ไหมครับ ว่า
ค่ะ
มันมาจากไหนมันเป็นยังไงนะครับ สมมติว่าชุดเต็มเข้าชุดตัดไม่เข้าอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นสถิติดูสถิติ แต่ว่าอันเนี้ยแคปหน้าจอไว้นะครับผม แบบชั่วลูกชั่วหลานเลยนะผมว่านะ เนี่ยครับแคปไว้ครับผม
อ๋
ไม่ห่วงครับแคปไว้เลย
สถิติ
อ อันนี้แคปไว้ได้เลยเนาะ
ครับส่วนมากเป็นบนนะครับ บนไม่ต้องกลับด้วยนะครับ เผื่อถูกใจเนาะ
แคปเอาไปใช้ได้เลยเอาไปตัดได้เลย
แคปเอาไปใช้ครับผม
ใครมีสูตรตัดเนาะ
ใช่ครับ เอาไปตัดได้เลยครับผมไม่ต้องกลับ ส่วนน้อย ส่วนน้อยครับ จะกลับ บนบนอย่างเดียวนะครับ แต่รอบเมื่อกี้มาล่างด้วยนะ
ทั้งบนและล่าง
ใช่ แต่ส่วนมากจะบนครับ
ค่ะ
มาบนล่างอยู่หลายรอบอยู่ตัว
ครับ ก็มา
อ่ะ
อืมหก
เขาเขาเขาว่าเขาถูกหกแสนผมก็งงว่าเยอะขนาดนี้เขาถูกได้ยังไงต้องหกแสนผมก็งง
โอ้
เอาแยกแยกว่าพี่เล็กน้อยนะอุปกรณ์ให้ไทยเอาเยอะนะ
เหมือนกัน
เอาโอเคครับ
โอ้ยนั่งนี่แม่นั่งนั่น
ครับผม
แม่น
โอ้
โอเคเนาะ
น้ำคือกัน
ครับ
โอเค ก็ขอบคุณแนวทางสำหรับโอปอนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบ